หลังจากที่สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในไต้หวันเริ่มชะลอตัวลงนะครับ กิจกรรมต่างๆในไต้หวันก็เริ่มได้รับการอนุญาตให้จัดให้มีขึ้นเป็นลำดับนะครับ มหกรรมศิลปะที่ยิ่งใหญ่ในไทเปก็มีขึ้นอย่างอลังการนะครับ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคืองาน 2021 ART TAIPEI นะครับ รวบรวมผลงานโดดเด่นของศิลปินในไต้หวัน มาไว้ที่หอแสดงสินค้าไทเป World Trade Center อาคาร 1 กลางกรุงไทเป มีผลงานของศิลปินในไต้หวันถึง 92 ท่าน และผลงานของศิลปินจาก 9 ประเทศ รวม 32 ท่าน ส่งผลงานเข้าร่วมมหกรรมศิลปะในคราวนี้อย่างคับคั่งทีเดียวครับครับรองประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อนายหลีหยงเต๋อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ผู้แทนประเทศต่างๆประจำไต้หวันก็ได้เข้าร่วมงานนี้อย่างคับคั่ง ผลงานที่เข้าร่วมมหกรรมศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งในไต้หวัน และผลงานที่เตะตาผู้ชมชิ้นหนึ่งนะครับ รวมทั้งได้รับคำชื่นชมจากผู้มีชื่อเสียงวงการต่างๆมากมายก็คือผลงานของศิลปินเจียงโหยวปัวใช้การออกแบบศิลปะมาเชื่อมต่อร้อยรวมศิลปะร่วมสมัยเข้าด้วยกัน นักกวีอย่างฟังเหวินซานก็นำผลงานร่วมกับโจเจียหลุน นักร้องชื่อดังไต้หวัน คือตุ๊กตาหุ่นยนต์พัง ประกาศก้าวสู่วงการศิลปะอย่างเต็มตัวครับ ครับมหกรรมศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไต้หวันปีนี้แบ่งเป็น 2 โซนครับ โซนแรกนั้นก็เป็นโซนผลงานศิลปินจับมือกับบุคคลนอกวงการ แถมด้วยการจัดแสดงผลงานของภาพถ่าย
我们把一些辛苦的事情当成有趣的样子再去面对。
ทีมหมอไร้พรมแดน เพิ่มสีสันให้กับมหกรรมในคราวนี้
那生活很辛苦，
ส่วนอีกโซนนะครับก็เป็นโซนแนะนำศิลปินรุ่นใหม่ของปีนี้ซึ่งมีทั้งสิ้น
但是用另外一个角度来去，用一种自嘲或诙谐的方式来
8 คนด้วยกันครับ แต่ละท่านก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปครับ
替自己安慰。
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินชนพื้นเมือง
然后就一个角度来说，生活就是这样子。
4 ท่านได้แก่ อูอี้หลิง ลาฟูลาซือมาติหลิง มาอี้ฟัง อีเต๋อซือหลู่ซินนะครับ โชว์ผลงานร่วมกันภายใต้คอนเซปต์
台湾原住民是多元族群，
สวนหลังบ้านในป่าลึกสะท้อนแนวคิดของศิลปินต่างยุคต่างสมัยครับ
它不是单一的族群，它反而希望大家可以来共生共存、共创这样的一种
คุณลาฟูลาซือมาตีหลิงเป็นศิลปินชนพื้นเมืองยุคใหม่
互惠关系，是
ทำงานตามไซต์งานก่อสร้างด้วยความยากลำบาก
环境跟人类的互惠关系，还有
สรรสร้างผลงานที่ตั้งชื่อว่า
我觉得是一种融合的艺术力量，是一种双重的意志。
ข้ายืนบนไทเป 101 แต่ไม่รู้ว่า
这个双重的意志就是在
มันคือไทเป
体现出当代原住民，
101และผลงานย้ายขุนเขา
我们当代原住民的族人生存在当代的社会当中，
เขาเล่าให้ฟังครับว่าพวกเรานั้นต้องยิ้มสู้กับงานที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและเหน็ดเหนื่อย
我们怎么样跟与人和好？
ใช้ชีวิตลำบากแสนเข็ญแต่ก็มองในอีกมุมมองหนึ่ง
我们怎么样跟不同族群和好跟合作？
หัวเราะกับตัวเองหรือใช้คำพูดมาปลอบประโลมตัวเองอีกแง่มุมหนึ่งชีวิตก็เป็นแบบนี้นั่นแหละนะครับ ครับส่วนศิลปินชนพื้นเมืองอีกผู้หนึ่งก็คือปียองอิสมาฮาก็บอกว่าผมไม่ได้จงใจนำเอาภาพแกะสลักของชนพื้นเมืองมาร่วมแสดงในงานแต่กลับเต็มไปด้วยสีสันหลากหลายของชนพื้นเมืองครับกฤษณัย สายประภาสรายงาน